สวัสดีครับ วิธีแก้ อั่น เสียงติดลิขสิทธิ์ เข้ามาหม้องนี้เด้อครับ มา ตรงนี้ มันสิเขียนขึ้น อันนี้วิ วิดีโอ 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 อันนี้ก็เข้ามาเพิ่ม เพิ่มเติม มันจะมีเขียนคำว่ารูปภาพ เรียว กดเข้าไปเรียวนะครับ ส่วนมากคลิปเรียวล่ะเราสิใช้เสียง จั่งซี้มันขึ้นแดงแดงจั่งซี้ เสียงติดลิขสิทธิ์ เรากดเข้าไปเลยครับในคลิป แล้วก็กดล่างสุด อั่น ไข่ปลาสามจุดนี่ครับ กดเข้าไปนี่ มันก็สิขึ้นมาว่าเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย กดดำเนินการต่อ แต่ว่าเปลี่ยนได้เที่ยเดียวเด้อครับ แล้วก็มาเลือกเอาเสียงนะ เราสิเอาเสียงใด มันก็สิเป็นเพลงฝรั่งนะครับ มันก็สิเป็นเพลงฝรั่ง นะ เพลงซุมนี้ที่เขาเอามาให้บ่มีลิขสิทธิ์นะครับ เพลงบ่มีลิขสิทธิ์ใช้ได้ครับ ลองบ่ล่ะ กดเข้าไปเลยเลือกเพลงเลย เราก็เลือกเพลงไป นี่มันก็สิเขียนว่า เราบ่มักเพลงนี้เราก็ย้อนกลับ นี่ก็อัปเดตเสียง เราก็กดอัปเดตไปครับ อัปเดตเสียงไป แล้วมันก็สิขึ้นมาแบบนี้ กดไปเลยอัปเดตครับ อัปเดต อ่า กำลังอัปเดตเสียงมันก็สิว่า มาเด้อผมสิเข้าไปเบิ่ง มันก็สิปัดออกเลยครับ ย่อหน้าปัดออก เข้าใหม่เข้าใหม่ เข้าไปเบิ่งใหม่มันหายยัง เนี่ย เข้ามา กดเพิ่มเติมคลิปเดียว อัปเดตเสียง คลิปที่เรากดเข้าไปเมื่อกี้นี้ก็ คือคนอาบน้ำช้างเนาะครับ คนอาบน้ำช้าง นี่ครับ หายแล้วครับ คนอาบน้ำช้าง อันนี้คลิปนี้ผมก็ใช้เพลงนะ ไปเที่ยว อั่น หกสิบสามวิว กดเข้าไป เสียงปิด เนื่องจากคำร้องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ เราก็เปลี่ยนเลยครับ ดำเนินการ เอาเพลงเก่านี่ละ กดอัปเดตเลยครับ อัปเดตเสียงเลย อาจใช้เวลาสักครู่ อัปเดตไป เอาปัดถิ้มนะครับ เข้าไปเบิ่งใหม่ครับ เข้าไปเบิ่งใหม่เนาะ หน้าโปรไฟล์ กดเพิ่มเติม คลิปเรียว ใช่ล่ะ เนี่ย หายแล้วครับ เปิดเข้ามา มันก็สิมีเสียง แบบนี้แหละครับ เรียบร้อยครับผม